เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
11 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันปริชาแจ้งโรจน์จากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด -19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
นายกรัฐมนตรีถึงสภาแล้วพร้อมแจงพรก.เงินกู้และพรบโอนงบ 63 เยียวยาโควิดค่ะด้านสมคิดมั่นใจคลังตอบได้ทุกประเด็นขณะพลเอกประวิตรปัดตอบทหารเอี่ยวหักค่าหัวคิว state quarantine ไปติดตามประเด็นนี้กับคุณน้ำอ้อยขอเข็นกลางค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางเข้าร่วมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาพรก.เงินกู้ 3 ฉบับและพรบโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเพื่อเตรียมตัวเข้าร่วมการชี้แจง ร่วมกับคณะรัฐมนตรี โดยก่อนการเข้าร่วมนายกรัฐมนตรียืนยันว่าตนเองได้เตรียมข้อมูลที่จะมาชี้แจงในวันนี้ ด้านนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี เชื่อว่ากระทรวงการคลังจะสามารถชี้แจงข้อสงสัยของสมาชิกได้ โดยส่วนตัวไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมาและมั่นใจว่าพรก.เงินกู้ทั้ง 3 ฉบับจะผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร เพราะมีความจำเป็นและประชาชนกำลังเดือดร้อน ส่วนที่ฝ่ายค้านท้วงติงว่ารายละเอียดการใช้จ่ายเงินไม่ชัดเจนย้ำว่าสามารถชี้แจงได้ ขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีไม่ตอบถึงความพร้อมในการชี้แจงการประชุมอภิปรายในวันนี้ พร้อมอย่างปฏิเสธตอบถึงความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีที่มีการเก็บหัวคิวเจ้าของโรงแรมที่เป็นสถานที่กักตัว state quarantine ที่ล่าสุดได้มีการส่งหลักฐานผู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการเก็บค่าหัวคิวไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว และไม่ตอบว่ามีทหารเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้หรือไม่ด้วยน้ำอ้อยขอเข็งกลางผู้สื่อข่าว INN รายงานจากรัฐสภาค่ะ
รองประธานเห็นด้วยหลักการค่ะหากชี้แจงไม่เคลียร์ด้านชินวรยกโครงการมิยาสาวาตั้งกรรมาธิการสอบเงินกู้ 1.9 ล้านล้านบาทไปติดตามประเด็นนี้กับคุณพัชรินทร์รัตนชัยค่ะ
นายสุภชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2กล่าวเห็นด้วยในหลักการหากมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อตรวจสอบการใช้งบประมาณแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด -19 แต่ก็ต้องดูการอภิปรายระหว่าง 5 วันนี้ก่อน หากครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้ แต่ปฏิเสธตอบคำถามว่าสภาจะมีงบประมาณเพียงพอต่อการจัดตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญหรือไม่เนื่องจากสมัยประชุมที่ผ่านมามีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวนมาก โดยระบุว่า ให้ไปสอบถามนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรแทนด้านนายชินวรบุญเกียรติสสนครศรีธรรมราชและในฐานะรองประธานวิปรัฐบาลเปิดเผยว่าสำหรับข้อเสนอที่ให้คณะกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบการใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนด 1.9 ล้านล้านบาทตามขั้นตอนจะต้องดำเนินการด้วยเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งในแง่หลักการแล้วรัฐบาลไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใดทั้งนี้การจะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบเงินกู้โดยสภานั้นเคยดำเนินการมาแล้วเมื่อครั้งรัฐบาลชวน2เคยกู้เงินจากประเทศญี่ปุ่นในโครงการมิยาซาวะจำนวน 5.3 หมื่นล้านบาทพัชรินทร์รัตนชัยผู้สื่อข่าว INN รายงานจากรัฐสภาค่ะ
อธิบดีกรมสรรพสามิตค่ะย้ำเลื่อนจ่ายภาษีได้ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ช่วงโควิดแบ่งเบาภาระให้กับภาคธุรกิจค่ะ นายพัชระอนันตศิลป์อธิบดีกรมสรรพสามิตเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่มีผลกระทบต่อกิจการต่างๆทางกรมได้ออกกฎกระทรวงในการเลื่อนการชำระภาษีในทุกหมวดสำหรับผู้ประกอบการออกไปเป็นวันที่ 15 กรกฎาคมทั้งหมดแล้วซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีก่อนหน้านี้ในการแบ่งเบาภาระให้กับภาคธุรกิจขณะที่มาตรการแจกจ่ายแอลกอฮอล์หรือสุรา3ทับเพื่อให้ประชาชนมีพอใช้ช่วงก่อนหน้านี้ทางกรมได้ดำเนินการแจกจ่ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามโควต้าที่ได้วางไว้ค่ะ จบการเสนอข่าว 11:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.